ต้องใส่สีเขียวที่อาจารย์ว่าใช่ไหม
ใช่ คือ คืออธิบายก่อน
อืม
ส่วนใหญ่มันจะมาจากทางระบบราก
อืม
ระบบรากไม่ดีเสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็จะเริ่มเยิ้มปุให้เราเห็น
อืม
คราวนี้เวลาเราทำแผลอะไรก็แล้วแต่ หรือแม้แต่ฝังเข็มอะไรก็แล้วแต่ มันก็หายแหละ
อืม
แต่ว่าอย่างที่บอกคือต้นเหตุมันไม่ได้แก้
อืม
พอต้นเหตุไม่ได้แก้ พอสัก สองสาม เดือนก็เป็นอีก <chuckles> เพราะนั้นเลยบอกว่าต้องทำทางดิน ทางดินก็ไม่ยากครับแต่ว่าเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องแฉะเนี่ยแหละ
อืม ใช่พอฝนตกเนี่ยแถวเนี้ยมันจะแฉะน้ำมันจะท่วมหมดเลยเนี่ยช่วงหน้าฝนเนี่ยแถวเนี้ยมันท่วมหมดเลย
อืม มันทำไม่ได้เลยเนี่ย เพราะเนี่ยถ้าจริง ๆ ก็ไม่ ไม่ยาก คุ้มด้วยซ้ำ เพราะว่าทองล้นมัน ทองล้นเขียวมันไม่ได้แพงไง กระสอบสี่ร้อยเจ็ดสิบ
อืม ใช่
ถ้าต้นใหญ่อย่างเงี้ยต้อง สามสี่ โลแล้ว
อ่า
ก็เนี่ย
คือคือคือใส่เป็นเม็ดหรือว่าผสม
เอ่อ เขาเรียกว่าถ้าสูตรเร่งด่วน สูตรเร่งด่วนคือละลายกับน้ำให้เป็นกึ่งน้ำกึ่งโคลนเลย
อ่า อ่า
แต่ถ้าแบบบางคนแค่เป็นนิด ๆ อย่างเงี้ย เขาจะหว่านแล้วก็รดน้ำเอา
อ๋อ
แต่อย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอาการหนัก อาการหนักคือ
ใช่
ใส่ ใส่ในถังโพรงของเราอะละลายให้เป็นกึ่งโคลนกึ่งน้ำ
อ่า อ่าใช่
เพราะอะไร เพราะว่าไอ้ส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยมันจะลงไปก่อนเลย
อ่า
และส่วนที่เป็นโคลนเนี่ยมันก็ยังติดอยู่หน้าดิน เวลาเรารดน้ำก็จะลงไปอีกรอบนึง
อันนี้ไม่มีผลต่อดอกใช่ไหมเวลาใส่
ไม่มีเลย
ไม่มีใช่ไหม
ถ้ายา ยาเชื้อราอื่นไม่ ไม่ค่อยดีนะครับ บางตัวต้อง
อ่า
ต้องดูเรื่องยาร้อนยาเย็นด้วย
แต่ของของอาจารย์นี่ไม่มีผลต่อดอกเลยใช่ไหม
ไม่ฉีดดอกโดยตรงยังไม่เป็นไรเลยครับ <chuckles> ถ้าราเข้าดอกนะ
อ๋อเหรอ กลัว
ถ้าราเข้าดอกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เออ
เราใช้ตัวนี้ฉีดโดยตรงได้เลย
อ๋อ
แต่ถ้าต้นอย่างนี้ผมว่าเอาต้นไว้ก่อนดีกว่านะ <laughs> เนี่ยถ้าถ้าดอกสอยได้สอยเลย
เออใช่มันมันเกิดเป็นดอกเองมันไง อะไรอ
อย่า อย่าไป อย่าไปอย่าไปอยากได้เลย
เอารักษาต้นก่อนใช่ไหม
เพราะว่ามันเป็นหนักครับเอาต้นไว้ก่อนดีกว่า
เออ
เพราะเงี้ยยิ่งดึงนะปุ๊บ แล้วหนึ่งคือมันยังเลี้ยงตัวเองได้ไม่ค่อยดีอ่ะ ไปเลี้ยงลูกอีกขอดีกว่า
อ่า อ่า
ถ้าต้นที่มันหนัก
อ่า
เก็บไว้ปีหน้าได้
อ่า
ปีหน้ายัง ยังได้อีกเยอะ ปีหน้าเนี่ยเรา
ว่า บอกกับแฟนว่าเดี๋ยวลองให้อาจารย์ดูแล้วลองถามอาจารย์ดูก่อน
อืมเนี่ย เนี่ย มัน มัน คือปกติถ้าเป็นซีกเดียวนะเออแล้วใบ
เออ
ใบ ใบยังถือว่าพอได้ ก็อาจจะไว้แค่ไม่เยอะได้
อ่า
แต่นี้มันเป็นเยอะครับ
เมื่อปีที่แล้วที่มันเป็นลูกอ่ะมันเป็นซีกเดียว
อืม
มันเป็นแค่ซีกเนี้ย
เนี่ย เนี่ย
แล้ววันนั้นมันก็เริ่มออก
คือคือแล้วแล้วอย่าง อย่างทุเรียนอ่ะ กิ่งไหนรากนั้น ให้ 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 ให้เน้นไว้เลยครับเพราะฉะนั้นฝั่งที่มันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
แสดงว่าโซนเนี้ยมีเชื้อโรคมีอะไรเยอะ
อืมอืมอืม
เราก็จะเน้นทางเนี้ยเยอะหน่อย
อ๋อ
เพราะว่ามันจะขึ้นไปเลย ถ้าฝั่งไหนไม่เป็นเนี่ย คือแสดงว่าทุเรียนมันจะกิ่งไหนรากนั้นครับสังเกตเลย
อ๋อ
ถ้าเรารดน้ำไม่ถึงฝั่งไหนก็แล้วแต่
อืม
ใบมันก็จะแห้งฝั่งนั้น <chuckles> โอ้ย
อืม
หนักหนัก แต่ก็แห้งนะเนี่ย อันนี้อันนี้
แห้ง ที่ที่อาจารย์บอกให้ทาฮิ้วเนี่ย
อ๋อ
เออเนี่ยเดี๋ยวพอทาแล้วมันมันแห้งที่แรกมันจะเยิ้มเป็นน้ำ
ครับ อย่าง อย่างที่บอกคืออยากให้ใส่ป๊อกกี้เล็กๆมากกว่า แล้วก็พ่น เพราะว่าถ้าป้ายตาม
อ่า
ตามแปลงเนี่ย บางทีเชื้อมันติดตามหัวแปลงท้ายแปลง
อ๋อ
อ่า อันนี้เดี๋ยวลองอีกทีก็ได้ครับป๊อกกี้เล็กๆ
อ่า
แต่ถ้าเป็นแผลเฉพาะอย่างนี้เลยเนี่ย ใช้เพียวๆได้
อ่าอย่างนี้เราใส่ถังฉีด
ได้ ก็ได้
เพราะว่ามันสูงอ่ะ
สูง ถ้าสูงก็
<laughs>
แต่ก็คือต้องผสมเข้มหน่อยเนาะอ่า
อ่า
เพราะปกติถ้าทางใบเนี่ยเขาแค่ ยี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร
อ่า
ลงดินก็ สี่สิบ
อืม
ถ้าภาวะปกตินะ
อืม
แต่ถ้าภาวะที่เป็นโรคเพิ่มขึ้นเป็นเท่าสองเท่า คือฮิ้วอะเยอะไปไม่เป็นไรเหมือนยาเคมี
เออแล้วแล้วมันใช้กี่วันถึงถึงเรา
ปกติครั้งเดียว ครั้งเดียวพอถ้าว่าพ่นเข้มๆครั้งเดียวก็แห้งแล้วครับ
อ๋อ
แต่ช่วงนี้มันดันโดนฝนลงเรื่อยๆไง
ใช่ใช่
ก็อาจจะต้องเบิ้ลหน่อยสักสามสี่วันซ้ำอีกทีนึง
อ่า เว้น
อ่า สักสามสี่วันเว้นอ่า
สามสามสี่วันแล้วก็นั่นลงที
ใช่ เพราะฮิ้วเนี่ยหลักการคือเขาฉีดปุ๊บเขาจะเข้าไปรัดเข้าไปล็อกเลยครับ
อ๋อ
อย่างสมมติว่าผิวเนี่ยเราขูดใหม่ๆเนี่ย เราเราขูดใหม่ๆ คือมันช้ำเนาะ มันเป็นแผลอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ถ้าเราไม่เอาอะไรเคลือบไว้เลยเนี่ย เชื้อราเชื้อโรคมันก็ยิ่งเข้าได้ง่าย เพราะนั้นฮิ้วเนี่ยมันจะเคลือบไว้เลยครับ มันจะเคลือบไว้
อ่า
สองคือ ถ้ามันมีเชื้อราที่ยังตกค้างอยู่ มันก็จะรัดไว้ เชื้อราพวกนี้ไม่เกิน
อืม
สองสาม วัน ถ้าขยายตัวไม่ได้เขาจะตาย
อืม
อย่างเนี้ย อย่างเชื้อราพวกนี้จริงๆ คือตายหมดแล้วนะ
อืม
คือถ้าเราพ่นฮิ้วนี่คือตายหมดแล้ว แต่มันแค่เป็นซากของมัน แต่คราวนี้ดูว่าอยู่ไม่อยู่ก็คือว่าดูใบข้างๆ ว่าเป็นหรือเปล่า
อืม
ถ้าเราสังเกตอะใบข้างๆอย่างเงี้ย ถ้าไม่เป็นเพิ่มภายใน สองสาม วันเนี่ยแสดงว่าอยู่ละ ตายละ เป็น เป็นแค่ซากมันเฉยๆ เพราะนั้นตามสูตรเลยก็คือคว้านแผลเนื้อเน่าออกเนาะ
อืม
แต่อันนี้ก็เสียวมากเลยเพราะมันครึ่งต้น
ใช่ต้องไปต้อง
เอ่อ ปกติถ้าเขาเป็นจุดเดียวอย่างเงี้ยเขาก็จะคว้านเลย
อ่า
แต่ถ้าเป็นครึ่งต้นหรือบางทีมันเป็นทั้งต้นเนี่ย
อันเนี้ยมันเป็นตอนที่ว่าเราไม่รู้เพราะฝนมันตกชุก
อืม
ชุกทุกวันไง
ครับ
พอมันเป็นทีมันขึ้น
อืม
ไปครึ่งต้นแล้วอ่ะ
เนี่ยส่วนใหญ่มันจะขึ้นตามท่อน้ำเลี้ยงครับเป็น
ใช่
เป็นตามแถวไปเลย
อ่าอ่า
แต่ แต่ที่บอกอ่ะ อันนี้เผื่อไว้ต้นอื่นเฉยๆนะ เพราะบางที่เนี่ยขูดพอหนักๆแบบเนี้ยต้องพูดเผื่อไว้เนาะ
อ่า อ่า
แล้วบางคนขูดลึก อันนี้ยังพอดียังเหลือไว้บ้างนะ
อ่า
บางคนขูดลึกไปจนถึงแก่นมันเลยคือท่อน้ำเลี้ยงอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้คือท่อน้ำเลี้ยงหมดเลยครับ
อืม
ก็เหมือนยางอ่ะ อันนี้คือท่อน้ำเลี้ยงหมดเลย เพราะนั้นเนี่ยพอเราขูดพวกนี้ออกเหมือนทางนี้มันขึ้นไม่ได้เลย
อืม
แล้วทางนี้บางทีก็ยังเป็นอยู่เนาะ อ่า อันนี้นี่ก็ยังเป็นอยู่นะ อันนี้ก็ยังเป็นอยู่
ใช่
เพราะนั้นส่วนใหญ่เขาจะทำทีละฝั่ง หรือไม่ก็ใช้มีดสับเอา แล้วก็เอาฮิ้วพ่น
อืม
อันนี้พูดเผื่อว่ากรณีเป็นแผลใหญ่
อืม
เราทางดินก็เนี่ยนะครับ ใช้ ใช้ หรือบางคนถ้าเคยทำไตโคในสวนอยู่แล้วก็เอาไตโคมาใส่เพิ่มก็ได้
อืม
แต่ในทองล้นเขียวมันมีไตโคเข้มข้นอยู่แล้ว แล้วก็มีตัวกระตุ้นรากใหม่ก็จะฟื้นได้เร็ว
เพราะนี่ก็ใช้แต่ทองล้นอย่างเดียวไงก็เลยไม่ได้ใช้ตัวอื่นไง
อ่า ครับ ครับ แต่ปีนี้อย่างหูเนี่ยน้ำ <laughs> น้ำมันแฉะจริงๆนะเนี่ยเนาะ
น้ำมันแฉะมันแค
เอ่อ เนี่ยถ้ารุ่นเก่าๆเนี่ยเขาจะไม่ได้ยกก็จะมีปัญหาอย่างเงี้ย
เออใช่
ตอนทำลูกกว่าจะโศกก็เหมือนกัน
เออ
อืม
ต้นนี้ยี่สิบกว่าปีแล้วอ่ะ
อ๋อ
น่ะเนี่ยต้นสูงสูงเนี่ยยี่
แต่แปลงที่ทำใหม่ยกโคกเนาะ
ใช่ยก
อ่า
ส่วนที่ปลูกใหม่อะยกก็มีข้างข้างบนข้างบนนี่ไอ้ต้นนู้นก็เป็นเริ่มเป็นเหมือนกันต้นนู้น
ครับ นี่ ชุดเนี้ยเดี๋ยวต้อง อืม เพราะว่าถ้า ถ้าเสมอพื้นเนี่ยยังไงก็เป็น
<laughs> แต่ท่อนท่อนบนนี่ยังดีหน่อยนะมันไม่นานไงเออมันจะท่วมแต่ช่วงล่าง
อ่าครับผม นะครับ ตอนนี้ทำช่อง YouTube เกษตรตองแปดไว้เป็นโรคอย่างเงี้ย
อ่า ติดตามของอาจารย์อยู่แล้วเลยเลยลองลองให้อาจารย์ดูเนี่ยเออ
<laughs> เป็นอย่างเงี้ยเพียบเลยนะที่ไปทุกแปลงเลย แต่ว่าส่วนใหญ่อะจะ จะรีบทำกันเลย แล้วก็ฟื้นครับ
อ่า เนี่ยต้นเนี้ยมันก็
อันนี้ต้องต้อง
ที่ทำ
ต้องเคยดูใน YouTube เกษตรตองแปด
ต้นเนี้ยต้นเนี้ยสมบูรณ์ เนี่ยต้นอ่า
แฟนเพจ ตอนนี้ทำ Tiktok ด้วยนะ <laughs> โอ้ เนี่ย เนี่ย มาแล้วเนี่ย
อ่าอ่าเนี่ย
เนี่ย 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 อย่างเงี้ยเราเราจะเนี่ยใช้ทั้งหมดเลยครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแยกเป็น
ตัวนี้ตัวนี้ยังไม่ได้ทา
อืม เดี๋ยวแยกเป็นอีกสักวิดีโออันนี้